ครับวันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องข้านี่แหละจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด นะครับ ไปรับชมกันเลย ฟุบ พบชิ้นส่วนของระบบคุณต้องการรวมมันหรือไม่รวม ชิ้นส่วนของระบบได้รวมระบบได้ถูกอัปเกรดขณะที่ระบบมีเลเวลสองฟังก์ชันพัฒนาจะถูกปลดล็อก ฟุบ ฟังก์ชันที่ได้มาก็เอาไว้ทำให้อนุมาวิญญาวิชาที่ไม่สมบูรณ์ได้สินะ ไม่ใช่แค่รวมวิชาได้เท่านั้น แต่แบบนี้วิชารับมาสวรรค์ก็แก้ไขด้วย อย่างที่คิดไว้สวรรค์ปกป้องกับสุดยอดพลังแห่งเซนวิชาป้องกันทั้งคู่สามารถเอามารวมกันได้ แต่ดัชนีกระบี่บุปผากับดัชนีนิพพานไม่เหมาะสมสกินอื่นเลย แต่ตอนนี้ฉันก็ยังไม่มีแต้มกำเนิดพอจะรวมและที่สำคัญที่สุดคือต้องแก้วิชารับมาสวรรค์ก่อน อะไรนะหนึ่งพันแต้ม แต่ตราบใดที่ฉันไม่ฆ่าอ้วนยิงเหย ภารกิจก็จะยังไม่จบเหลือเวลาอีกอย่างมากก็สิบวันสินะ ถ้าดูจากความเร็วในการได้แต้มกำเนิดช่วงนี้แล้วยากมากที่ได้แต้มกำเนิดพอทันเวลา ดูเหมือนว่าฉันคงต้องบริหารสำนักของเจ้าของร่างให้ดีซะก่อน หลังจากสังหารหลงเสียเทียนสำนักไทจี้ไม่ได้ล้มละลายอย่างที่คิดหลงเสียเทียนคิด พวกคนในก็ต้องเป็นพวกเลือกที่จะเป็นหญ้าอ่อน ตามลมยินดีต้อนรับกับท่านเจ้าสำนักเซียนหยาง แต่ฉันไม่ได้ยอมพวกมันและสังหารทั้งหมดอย่างที่หลงเสียเทียนบอกสำนักไทจี้ตอนนี้มีแต่ลูกน้องของมันมีแต่พวกโรคจิต ชั่วช้าปล่อยไว้ก็มีประโยชน์ ตอนนี้ฉันเป็นผู้นำของห้าสุดยอดสวรรค์ปฐพี เทพกระบี่เซียนหยาง การสร้างตำหนักไทจี้ใหม่อาจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ประกาศไปครั้งเดียวก็มียอดฝีมือมากมายมาขอเข้าร่วมสำนักรับคำสั่งเทพกระบี่ไม่กี่วันฉันก็สร้างสำนักไทจี้ขึ้นใหม่และส่งลูกศิษย์ออกไปจัดการพวกมารและพวกความยุติธรรม สร้างชื่อเสียงให้กับสำนักและตัวเจ้าสำนักอย่างฉันเอง ในนามของสำนักไทจี้เซียนหยางข้ามาเพื่อจะกำจัดพวกเจ้าและนำความสงบสุขคืนสู่แผ่นดิน อีกทั้งผลการต่อสู้ที่ชุมนุมห้าสุดยอดกระบี่ทำให้ฉันถูกเริ่มเรียกว่าเทพกระบี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ชื่อเสียงของฉันในโลกวรยุทธ์สูงส่งไม่มีใครรู้จักฉันเลยได้แต้มกำเนิดมากมายทุกๆวัน เพื่อไม่ให้ไม่ต้องกลับไปโลกหลักในทันที ฉันเลยยังไม่ทังยังสังหารหนิงเย่ไม่ได้ แต่ปล่อยไว้แต่ปล่อยเธอขังไว้เฉยๆก็น่าเสียดายขยะอย่างเธอก็มีวิธีใช้อยู่เหมือนกัน โดยสวมเขาเป็นสิ่งที่ไม่ว่าชายใดก็ทนไม่ได้ แต่ทำไมเขายังไม่สังหารข้าอีก แต่กลับฆ่า ขังข้าไว้ในบ้าน อย่าบอกนะว่าเขายังรักข้าเลยไม่อยากให้สังหารข้า ฮึฮึฮึต้องเป็นแบบนั้นแน่เราเป็นสามีภรรยากันตั้งหลายปีไม่มีใครรู้จักเซียนหยางดีเท่าข้าอีกแล้ว เขาก็เป็นแค่เด็กบ้านนอกซื่อๆที่ไม่เคยอยู่กับหญิงใดมาก่อน ตอนนี้ เจอกับข้าครั้งแรกยังคิดว่าข้าเป็นนางฟ้าจนลืมตัวตกหลุมรักข้าจนยอมทุกอย่าง นี่เป็นโอกาสของข้าผู้ชายซื่อสัตย์ควบคุมง่ายที่สุด ถ้าเขาทำตา ถ้าข้าทำตามเขาต้องยอมทุกอย่างแน่ เป็นภรรยาของเทพกระบี่ก็เป็นตำแหน่งที่ไม่เลวร้ายอะไร หนิงเย่เซียนหยางมาแล้ว หนิงเย่ข้ามาเพื่อพบเจ้า หนิงเย่จะเป็นคนจิตใจดีงดงามมาตลอด ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะร่วมมือกับหลงเสียเทียนมาคุกคามข้า มันใช้อะไรมาบางอย่างมาครับ เจ้าให้ร่วมมือใช่หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าเขายังมีใจให้ข้าอยู่เทพกระบี่ผู้กล้าหาญหายไปไหนแทนแล้วล่ะ เขาก็แค่ตุ๊กตาตัวน้อยที่เดินเต้นตามเสน่ห์ของข้าเท่านั้นแหละ เซียนหยางเลิกหลอกตัวเองได้แล้ว หลงเสียเทียนไม่ได้ใช้อะไรกับข้าทางนั้น เขาแค่ทำให้ข้าอยากติดตาม ความทะเยอทะยานอันสูงส่งของเขาเท่านั้น ติดตามเขาทำให้ข้าได้ปลาบปลื้มความสุขไม่เหมือนกับไอหัวฟักทองแบบเจ้าที่ไม่มีไม่มีเป้าหมายไม่มีแรงบันดาลใจ จะจัดการกับพวกเลี่ยรองเท้าแบบนี้ต้องแสดงให้เกินจริงไว้ มันทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อยฝ่าจะได้เชื่อฟังทำตามทุกคำขอร้องของเรา เจ้าพอใจแล้วใช่ไหม ทำไมไม่สังหารข้าไปซะละข้าจะได้ไปพบกับพี่หลง หนิงเย่ทำไมเจ้าพูดแบบนั้น เจ้ารู้ไหมว่าข้ารักเจ้ามากขนาดไหน ข้าไม่อาจทำร้ายแม้แต่ปลายผมของเจ้า ข้าจะไปสังหารเจ้าได้อย่างไง เจ้าขังข้าเอาไว้แต่ในบ้านไม่ให้ข้าไปไหนนี่หรอที่เจ้าเรียกว่ารัก ข้าขอโทษนิ่งเย่ ข้ามัวแต่จัดการกับพวกติดตามของหลงเสียเทียนข้าแค่กลัวว่าเจ้าจะบาดเจ็บถ้าออกไปข้างนอก ถ้าเจ้าเบื่อที่นี่ข้าจะบอกพวกนั้นให้เลิกกักตัวเจ้าไว้ไว้ที่นี่ เจ้าก็รู้ดีว่ารยุทธ์ของข้านั้นอ่อนแอแต่เจ้ากลับจะไปข้าออกไป ให้พวกข้างนอกจับข้าข่มขืนข้าใช่ไหม เซียนหยางเจ้าชอบให้คนอื่นล่วงเกินภรรยาเจ้านักใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้วหนิงเย่ ความผิดของข้าเองที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ หนิงเย่ถึงเราจะเป็นคู่แต่งงานกันไม่ได้แล้วข้าก็ทนไม่ ข้าจะไม่อยู่เฉยๆให้เจ้าถูกเอาเปรียบ ถ้าเจ้าฝึกวิชานี้ให้ดี ก็จะใช้เวลาไม่นานที่จะเป็นเพิ่มพลังของเจ้าให้เป็นสุดยอดฝีมือในโลกวรยุทธ์ ดัชนีวิวิญญาณรับมาสวรรค์ทำไมข้าไม่เคยได้ยินมันมาก่อนหรือว่าจะเป็นวิชาลับที่ทำให้เซียนหยางฟื้นฟูพลังและลมปราณสร้างกระบี่ ตอนแรกข้าหวังว่าเซียนหยางจะรับข้ากลับไปเป็นภรรยาแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะได้ ว่ามันจะได้ไม่รู้สึก ไม่รู้ สิ่ง ถึงที่ข้าบอกไป แต่ก็ดีด้วยพลังสุดยอดนี้ข้าก็ตั้งสำนักเองได้ไม่ต้องทนอยู่กับเจ้าโง่นี้อีกต่อไป เจ้ายังคิดถึงเจ้าเราเป็นคนรักกันจริงๆ ข้าบอกยามให้ปล่อยเจ้าแล้วเจ้าอยากออกไปไหนก็ได้ตามต้องการ แต่เจ้าไม่ควรออกไปนอกสำนักมีเรื่องวุ่นวายข้างนอกนั้นข้าเกรงว่าเจ้าอาจจะเจอเรื่องไม่ดีเข้า เซียนหยางไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรักข้ามากขนาดนี้ข้าผิดต่อเจ้ามากแล้ว เจ้าเป็นคนดีนัก ฮ่าฮ่าฮ่ารู้ไหมสิ่งที่คนดีอย่างฉันชอบ ชมคืออะไรดอกไม้ไฟไงยันหนิงเย่เตรียมสนุก กับโชว์ได้เลย หนึ่งคืนต่อมาฟิว วิชายุทธที่ยอดเยี่ยมฝึกมาแค่ครึ่งวันกลับรู้สึกได้ว่าเกิดใหม่ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมเห็นได้ทันที แต่จนถึงวันนี้ข้าก็ได้เพิ่งได้มาแค่วิชาฝึกตนยังไม่ได้ใช้กระบี่ดัชนีกระบี่ลึกลับของเซียนหยางเหมือนกับว่าเขายังแอบซ่อนบางอย่างไว้กับข้าอยู่ แต่ไม่เป็นไรแค่ผลของวิชานี้ก็เห็นได้สุดยอดและรวดเร็วก็เพียงพอแล้ว ที่จะชักชวนยอดฝีมือที่เป็นรองห้าสุดยอดไม่มาก ไม่มียอดฝีมือคนไหนไม่เอาชนะสุดยอดดัชนีกระบี่ของเซียนหยางและยิ่งไม่มีใครที่ไม่ต้องการใช้ค่ำคืนอันสุขสันต์ร่วมกับข้า เซียนหยางต่อให้เจ้าเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกข้าก็ไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะต้านทานยอด ผู้ฝึกตนระดับสูงสุดนับร้อยได้ อี้เทียนกระบี่สวรรค์สุดยอดมือกระบี่ที่เป็นรองเพียงท้าสุดยอดสวรรค์ปัตตภี อี้เถียนสิ่งที่เจ้าต้องการมาทั้งชีวิตคือเป็นมือกระบี่ระดับหนึ่งเจ้าไม่อยากไปเป็น ไม่ เจ้าไม่อยากไปเห็นเป็นประจักษ์พยานอันสุดยอดวิชากระบี่ของเซียนหยางที่ก้าวข้ามมือกระบี่ยุคเก่าหรอกหรือ เหลืออีกสองวันจะหมดภารกิจในที่สุดฉันก็ทำให้วิชารับมารสวรรค์สมบูรณ์และอัปเกรดมันจนถึงสูงสุด วิชารับมารสวรรค์เลเวลหก อ่าวิชารับมารสวรรค์ทำให้ฉันเสียแต้มกำเนิดไปมากทำให้ในการอนุมานแต่ไม่มากตอนอัปเกรดใช้ไปแค่หนึ่งร้อยสี่สิบแต้มเท่านั้นก็ได้ระดับเท่ากับสวรรค์ปกป้องแล้วแต่มันกลับวิชาไร้ประโยชน์จริงๆนอกจากสั่งให้คนอื่นฝึกวิชาเดียวการระเบิดได้มันกลับไปไม่เพิ่มพลัง ต่อสู้ให้ฉันเท่าไหร่เลยไม่เพิ่มระดับการฝึกฝนอีกต่างหาก ฉันส่งคนไปติดตามหนิงอ้วนหนิงเย่อย่างใกล้ชิดถึงตอนนี้นางน่าจะใกล้มาถึงแล้ว พร้อมกับเหล่าเหยื่อตัวใหญ่พร้อมเชือด ข่าวร้ายขอรับท่านเจ้าสำนัก สำนักกระบี่ไร้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยอดฝีมือผู้นำโลกเบื้องหลัง สำนักพิทักษ์ภูผาอีกและอีก สิบแปด ยอดสำนักรวมเป็น รวมไปถึงอีเทียนซี่เหลียวหยู และอีก สามสิบหก ยอดฝีมือชั้นหนึ่งรวมตัวกันมาเพื่อสังหารพวกเรา พวกนั้นอยู่ไกลๆ ไม่ถึงหกลี้ขอรับ เจ้าจะกลัวอะไรนักหนาก็แค่พวกกลุ่มน้อง กลุ่มหนอนแมลง ข้าแค่ดีดนิ้ว แค่ข้าดีดนิ้วครั้งเดียวก็จัดการพวกมันได้ทั้งหมดแล้ว สองลี้จากเขาสำนักไทจี้ เซียนหยางได้ยินว่าเจ้าถูกเรียกว่ามือกระบี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ข้าขอชมหน่อยว่าเจ้าเหมาะสมกับฉายานั้นหรือไม่ เซียนหยางนี่เจ้ายังกล้าออกมาเผชิญหน้ากับพวกเรานอกสำนักจริงๆ ส่งวิชาสร้างบ้านปราณกระบี่ลึกลับนั้นมาซะแล้วพวกเราจะไว้ชีวิตเจ้า ทำยอดเขาถูกสร้างสวรรค์โดยฝีมือพระเจ้าเซียนหยางทำเจ้าทำลายห้ายอดเขาลงสังหารเจ้าเป็นพันครั้งก็ยังไม่สาสมกับบาปของเจ้าในครั้งนี้ เซียนหยางคิดหรือว่าเจ้าจะปล่อยข้า ข้าจะเปลี่ยนใจเรื่องเจ้าอ่อนหักนัก เจ้ามันก็แค่สามัญชนจะมาคู่ควรกับข้าได้ยังไง ยิ่งเจ้ารักข้าหลงใหลข้ามากเท่าไร ข้าก็ยิ่งเกลียดมากเท่านั้น ปล่อยข้านับเป็นความผิดร้ายแรงของเจ้า ตอนนี้ท่ามกลางผู้คนมากมาย ต่อให้เจ้าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ก็ไม่มีทางที่เจ้าจะรอดไปได้ อ้วนหนิงเย่ เจ้านั่นแหละที่อ่อนหัก เจ้าคิดว่าข้าปล่อยเจ้า ไปเพราะหลงในตัวเจ้า ข้าปล่อยเจ้าไปหาเหยื่อให้ข้าเก็บเกี่ยวเพิ่มเติม ก่อนข้าจะไปต่างหาก นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะรวมมาได้มากขนาดนี้ ถือว่าทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆ อะไรเจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้ากัน นี่ไง นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าควบคุมตนเองไม่ได้ เซียนหยางเจ้าทำอะไร ตูม ตูม สมกับเป็นที่ถูกเรียกว่าเชวิชารับมาสวรรค์คนหลายร้อยระเบิดพร้อมๆกันหมด สุดยอดวิวเลยนะเนี่ย ผู้ได้ใช้แต้มสำเร็จได้รับภารกิจสามร้อยแต้มกำเนิดในอีกสิบวินาทีท่านจะถูกกลับไปยังโลกหลักปวดเตียบตัว ฟุบ อืม ฉันกลับมาแล้ว การเดินทางในครั้งนี้ <coughs> ทำให้ฉัน จัดการปัญหาของวิชารับมาสวรรค์ได้ แถมยังให้โซอีเหลาเป็นแค่ดอกไม้ไฟรอเวลาจุดไม่ใช่แค่นั้น ฟังก์ชันพัฒนาใหม่ของระบบยังทำให้ฉันรวบรวมพลังป้องกันสุดยอดพลังแห่งเซนได้อีก สามารถใช้งานพัฒนาได้ การรวบรวมสวรรค์ปกป้องและสุดยอดพลังแห่งเซนจะใช้แต้มกำเนิดหนึ่งร้อยแต้ม สวรรค์ปกป้องสุดยอดพลังแห่งเซน ระดับการฝึกฝนปัจจุบันขั้นที่หกของระดับแรกเริ่ม แต้มกำเนิดคงเหลือสามร้อยสี่สิบเก้า พลังปกป้องศักดิ์สิทธิ์แห่งเซนเลเวลหกเกินกำหนด ฉันทำได้แล้วในที่สุดฉันก็มีเกราะที่ทำงานเองสะท้อนได้ฉันนี่ไร้ขีดจำกัด เฮ้อ นี่น่ารำคาญพอ level up ก็หาคนลองของไม่ได้อยู่ดี เลยต้องลองแบบอ้อมๆแบบนี้ ทะลุไปเลยเหรอ ตอนนี้ถึงเวลาชมปาฏิหาริย์แล้ว ดัชนีกระบี่บุปผา งดงอตามใจกลับมา สะท้อน เออ ดูเหมือนว่าจะท้อนได้ประมาณห้าสิบเปอร์ แบบนี้ก็ก็ไม่ดีมากแฮะ ถ้าฉันเจอศัตรูขั้นที่เก้าของระดับแรกเริ่ม หรือระดับก่อกำเนิดคงสะท้อนได้แค่สามสิบ ก็คงได้แค่นี้อย่างน้อยฉันก็ยังมีฉายาจิตวิญญาณของชาติยังปกป้องได้ละนะ ยิ่งรวมกับวิชารับมาสวรรค์ระดับเกินกำหนด ซ้ออีเหล่าข้ามาแล้วฟุบ ข้าไม่เคยคิดว่าจะมีสระน้ำแข็งซ่อนอยู่ในหุบเขาซ่งเย่ในเซียนหลินมันถูกซ่อนเอาไว้อย่างดี ถ้าเราไม่ได้ข้อมูลมาจากอารามสวรรค์ คงหามันไม่เจอ มารวมตัวกันครบหรือยัง รายงานวายุที่สิบสองอัศนีที่แปดและสิบเจ็ดยังไม่ได้เข้ามาร่วม หน่วยขอรับ ดูเหมือนว่าเวลาจะเกินกำหนดการมา มากต่อให้วายุสิบสองโมเล่นสนุกกับเหยื่อ ก็ไม่น่านานขนาดนี้สงสัยลงเสน่ห์เด็กนั่นแล้วหนีตามกันไปหรือเปล่า ข้าบอกมันไปแล้วโซ่อีเหล่ามันก็แค่ตัวตลกแต่ไอ้แก่นั่นไม่เชื่อข้าตอนนี้ก็มาเห็นไอ้พวกโง่ไม่รู้เรื่องแบบพวกแกยิ่งทำให้ข้าเซ็งชะมัดนั่นใคร แต่ก็เท่านั้นแหละวันนี้ข้าจะขอฝืนตัวเองอีกสักหน่อยเพื่อสั่งสอนขี้แพ้อย่างพวกเจ้า แกเป็นใครมาจากไหนไอ้เวรนี่พูดจาไร้สาระเฮ้ยนั่นไม่ใช่เหยื่อของพวกเราหรอ เฮ้อดูเหมือนว่าวายุที่สิบสองจะถูกโล รูป ร่างหน้าตาของมารหลอกจนเสียท่าไปแล้วสินะไม่ใช่ถึงวายุสิบสอง จะโรคจิตแต่ก็ไม่ค่อยอ่อนคอให้ศัตรูเจ้านี่รอดมาได้ต้องมีฝีมือแน่นอน ไม่ว่ามันจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้ต่อหน้าศิษย์กระบี่เอก อุสูงสิ้นตีให้เป็นผู้ฝึกตนขั้นเก้าของระดับแรกเริ่มก็ต้องตาย พูดได้ดีงั้นข้าขอใช้เป็นบทเรียนสั่งสอนพวกคนที่อยู่ที่นี่ก็แล้วกัน วิชารับมารสวรรค์นรกหลังความตายอะไรกัน เจ้าหมอนี่ใช้วิชารับมารสวรรค์ได้อย่างไงกันไม่ใช่เท่านั้นระดับการฝึกฝนของเจ้า ยังสูงฝากข้าถ้ามันไม่ได้ใช้ออกมาข้าคงไม่รู้ตัวเลย วิชารับมารสวรรค์เซียนหยางรู้จักได้ยังไง มันเป็นนักฆ่าของโซ่อีเหลาเหมือนกันหรอ ระดับวิชาของมันสูงฝ่าพวกเราทั้งหมด หรือว่าจะเป็นหัวหน้าระดับเขตจากเขตอื่น มีแต่พวกระดับต่ำวายุอัศนีที่หวั่นไหวสินะ พวกระดับสูงของโซ่อีเหลายังไม่สั่นคลอน ดูเหมือนว่าเซียนหยางตัวจริงจะตายไปแล้ว ผู้สูงส่งผู้นี้มาจากเขตใดหรือ ท่านตั้งใจจะขัดต่อกฎของสวรรค์นิรันดรอย่างนั้นหรอ เจ้านี่มันมีฝีมือรู้จักคุมคนให้หายตื่นตระหนกว่าแต่สวรรค์นิรันดรนี่มันอะไรกัน ฉันมีข้อมูลน้อยไปงั้นหรอ สำนักโมชิ่งสำหรับข้าเป็นสิ่งที่ไร้ค่าแต่กับสวรรค์นิรันดรกลับเป็นความสุขอันไร้ขอบเขต เจ้าไม่ควรพอที่จะรู้ตัวตนของที่แท้จริงของข้า แต่ข้าบอกได้อย่างหนึ่งว่าข้าอยากได้ตำยึดตำแหน่งผู้นำและตอนนี้ฐานะข้าถือเป็นสมาชิกของสำนักโมชิงเท่านั้น เขาบอกว่าเป็นคนของสำนักโมชิงแต่ทำไมจึงมีวิชารับมารสวรรค์ได้ระดับเดียวกับตาสวรรค์ได้ รอเดี๋ยวข้ามีบางอย่างข้านึกบางอย่างออกแล้ว มีข่าวลือผู้ก่อตั้งโซ่อีเหลาถึงจะเป็นผู้โสของสวรรค์นิรันดรมีรากฐานจากอารามสุขสันต์แต่เขากลับมีสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับเจ้าสำนักคนก่อนของสำนักโมชิง อีกอย่างผู้โสท่านนี้ยังไม่ค่อยลงรอยกับอารามสุขสันต์จึงออกมาตั้งขุมกำลังของตนเอง มีสัมพันธ์อันลึกซึ้งส่วนใหญ่สำนักโมชิงเน้นใช้เทคนิคชายหญิงร่วมหญิงอย่างหรือว่าชู้อย่าพูดออกมา ดูเหมือนเขาจะเป็นบุตรลับๆของผู้โสและอดีตเจ้าสำนักโมชิงแบบนี้อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงมีวิชารับมารสวรรค์ระดับเดียวกับสวรรค์นิรันดรแต่กลับมาจากสำนักโมชิงแต่ว่า ถึงจะมีข่าวลือมากมายผู้อาวุโสมาจากอารามสุขสันต์และรู้จักกับอดีตเจ้าสำนักโมชิงแต่ผู้อาวุโสไม่เคยยอมรับบอกกล่าวอะไรเลยว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ พวกเจ้าคงพอเดากันออกแล้วสินะ ใช่ไหม ถึงพวกเจ้าจะรู้ว่าข้าก็คงยอมไม่ได้ง่ายๆ บางอย่างเจ้าอาจจะมองเห็นแต่ไม่สมควรพูด เจ้านี่พูดเรื่องอะไรกัน ข้าก็ไม่รู้แต่ดูแล้วเหมือนจะเตรียมทำอะไรบางอย่าง บางครั้งมีเรื่องที่พวกเจ้าเข้าใจในสิ่งที่ไม่ควรรู้ เจ้านี่พูดอะไรกันยิ่งมองยิ่งน่าสงสัย แต่การที่มันมีวิชารับมารสวรรค์ระดับสูง ฝ่ายเราก็หลอกลวงมันไม่ได้ ถึงข้าไม่ได้รังเกียจการใช้นามเซียนหยางแต่ข้า แต่ถ้าพวกเจ้าดูจะลำบากในการเรียกชื่อข้านั้น ดังนั้น เรียกข้าว่าผู้คุมกฎปฐพี ในที่สุดก็เริ่มเห็นความรู้สึกของตาปฐพีคงเห็นฉันเป็นลูกรักของตาของผู้อาวุโสแต่คุณแต่คุณตาสวรรค์นี่ไม่หวั่นไหวเลยนะ เพื่อแนะนำอะไรท่านผู้คุมกฎปฐพี ตอนนี้ต้องยามต้องยอมตามน้องไปก่อน ไม่มีทางที่จะรู้ตัวตนต้นตอของชายคนนี้ได้ในตอนนี้อีกทั้งกฎของโซ่อีเหลา คือถ้าผู้ใดมีระดับวิชาลับสูงฝ่าย่อมมีอำนาจควบคุมผู้ด้อยฝ่าข้าไม่มีสิทธิ์สงสัยอะไรเรื่องนี้ ดูเหมือนพวกเจ้าจะคู่ควรกับการสอนการสอนของข้างั้นก็มาเข้าเรื่องธุรกิจกัน ธุรกิจ อารามสุสานต้องการสังหารใครในสำนักโมชิง เป้าหมายครั้งนี้ผู้อาวุโสสี่เหวยรูเต๋า ผู้อาวุโสสี่ทำไมเป็นนางผู้อาวุโสสี่ของสำนักโมชิงต่างก็เป็นฝีมือสูงส่งลำพังพวกเจ้าดูเหมือนท่านจะยังไม่ทราบ เพราะวิชาที่เหวยรูเต๋าฝึกไม่สมบูรณ์นางจึงลำบากมากในการคงสภาพหยินหยางในร่างกายทุกช่วงนี้ของปีนางจึงต้องไปยังสระน้ำน้ำแข็งที่อยู่ไม่ไกลจากพวกเราเพื่อควบคุมร่างกายของนาง เนื่องจากนี่เป็นความลับนางจึงไม่อยากพาใครมาด้วย ถึงนางจะเป็นยอดฝีมือขั้นที่สามของระดับก่อกำเนิดแต่พวกเรานำกำลังของโซ่อีเหลาทั้งเขตเจหลินก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาสังหารนางได้ขณะปราณไม่สงบ แต่ทว่าหากผู้คุมกฎปฐพีต้องการปกป้องนางคนนี้พวกเราก็มิอาจขวางทางได้ ดูเหมือนชายคนนี้ใส่ใจในสำนักโมชิงถ้าพวกเราเอาใจเขา ไม่ต้องหรอกทำการสังหารต่อไป ทำไมเล่า การลอบสังหารก็สมควรทำแต่รายละเอียดของกระบวนการนั้น เจ้าต้องทำตามบทของข้า ฟุบจบไปแล้วนะครับ บาย